ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับข้อมูลนะครับในการสอบนะครับ อันนี้สามารถสอบได้ทั้งนายช่างวิศวกร แล้วก็นายช่างชลประทานนะครับ มาดูนะครับก็คือในปี หกแปด นะครับก็คือวิสัยทัศน์นะครับของกรมชลประทานก็คือ เป็นองค์กรอัจฉริยะที่สร้างที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำนะครับ หรือที่เราเรียกว่า water security นะครับเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการนะครับภายใน สองห้าแปดศูนย์ นะครับ พันธกิจนะครับก็จะมีในการพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มพื้นที่ชลประทานตามศักยภาพลุ่มน้ำนะครับ ตอนนี้ลุ่มน้ำนะครับเรามีทั้งหมด ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำนะครับ อัปเดตถึงปัจจุบันนะครับ อันที่สองคือ บริการจัดการน้ำอย่างบูรณาการนะครับให้พอเพียงทั่วถึงและเป็นธรรม ข้อที่สามนะครับเสริมสร้างนะครับในเรื่องของกระบวนการการมีส่วนร่วมนะครับในการพัฒนาแหล่งน้ำและการบริหารจัดการน้ำข้อที่อันที่สี่นะครับก็คือดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยนะครับตามภารกิจอย่างเหมาะสม ทีนี้มาดูนะครับอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะครับ กฎกระทรวงนะครับแบ่งส่วนราชการกรมชลประทานนะครับในปี สองห้าห้าเจ็ด นะครับ กรมชลประทานนะครับมีภาระเกี่ยวกับ พัฒนาแหล่งน้ำจัดสรรน้ำนะครับแล้วก็ป้องกัน ความเสียหายนะครับอันเกิดจากน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลักๆนะครับของกรมชลประทาน อำนาจหน้าที่นะครับ อำนาจหน้าที่ของกรมชลนะครับเหมือนที่บอกนะครับดำเนินการจัดให้มาซึ่งน้ำกักเก็บรักษาควบคุมส่งระบายหรือจัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรการพลังงานการสาธารณูปโภคหรือการอุตสาหกรรม ตามกฎหมายว่าด้วยการชลประทานกฎหมายว่าด้วย คัน คันและคูน้ำและกฎหมายอื่นๆนะครับอันที่สองก็คือดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันความเสียหายอันเกิด จากน้ำความปลอดภัยของเขื่อนนะครับอันนี้ dam safety นะครับแล้วก็อาคารประกอบ และการคมนาคมทางน้ำที่อยู่ในเขตชลประทานตลอดจนดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมพิเศษต่างๆที่ไม่ได้เป็นแผนงานหรือเป็นแผนประจำปีของกรมนะครับอันที่สามคือดำเนินการจัดรูปที่ดิน ตามกฎหมายว่าด้วย การจัดรูปที่ดินเพื่อ เกษตรกรรมข้อที่สี่นะครับปฏิบัติการอื่นใดนะครับตามที่กฎหมายกำหนด อันนี้ก็จะมีแปดมาตรการนะครับในเรื่องของฤดูแล้งนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการใช้น้ำ ประหยัดน้ำลดการสูญเสียในทุกภาคส่วนนะครับ อันนี้ข้อที่สี่ข้อที่หนึ่งก็คือคาดการณ์และป้องกันพื้นที่ ขาดแคลนน้ำน้ำท่วมเหมือนกันนะครับเขาก็จะมีชี้ ตัวเป้าหมายเหมือนกันนะครับอันที่สองคือ สร้างความมั่นคงนะครับเพื่อการอุปโภคและบริโภคเพื่อการเกษตร อันที่สามนะครับกำหนดแผนจัดสรรน้ำและพื้นที่เพาะปลูกพืชฤดูแล้ง อันที่สี่นะครับก็คือเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำประหยัดน้ำและลดการสูญเสียน้ำในทุกภาคส่วน อันที่ห้าเฝ้าระวังและแก้ไขคุณภาพน้ำนะครับ ก็จะมีการเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำเค็ม อันที่หกนะครับก็คือเสริมสร้างและเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการบริหารจัดการน้ำของชุมชนองค์กรผู้ใช้น้ำ เจ็ด การสร้างการรับรู้ด้านประชาสัมพันธ์ แปด นะครับการติดตามและประเมินผล การดำเนินการนะครับ อันนี้เป็นฤดูแล้งนะครับ ถ้าเป็นน้ำท่วมเนี่ยนะครับเขาก็จะกำหนดพื้นที่เสี่ยงเหมือนกันนะครับ อันที่สองพอกำหนดพื้นที่เสี่ยงได้นะครับ ก็ ให้แต่ละสำนักงานนะครับ จัดเตรียมในเรื่องของเครื่องจักร เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ไอ้พื้นที่เสี่ยงก็คือไอ้ที่ท่วมซ้ำซากนะครับ เราก็ต้องเตรียมเครื่องมืออย่างเช่น เครื่องสูบน้ำ เครื่องผลักดันน้ำนะครับ พอพอถึงระยะเวลาจริงๆนะครับ ก็จะมีการพร่องน้ำก่อนนะครับ ก่อนที่ ฤดูฝนจะมานะครับ ก็จะมีการพร่องน้ำหรือเตรียมการไว้ก่อน หลังจากนั้น ก็จะคอยติดตามนะครับว่าแต่ละจุดนี่นะครับ ก็คอยดูว่าระดับน้ำเนี่ยมีการยังไงบ้างนะครับ มีการเตือนภัยยังไงบ้าง นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีพวกโทรมาตรอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า มันจะล้นตลิ่งนะครับ ก็จะมีการเตือนนะครับ ยกธงเหลืองนะครับ ถ้ายกธงแดงนะก็คือต้องมีการอพยพ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำท่วม อันนี้น้ำแล้ง ปัญหาอุปสรรคนะครับในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศไทยนะครับ ก็คือในเรื่องของ climate change นะครับ อันที่หนึ่ง แล้วก็ในเรื่องของการใช้ที่ดินนะครับ เรายังดูนะครับ บ้านจัดสรรเนี่ยมันเยอะมาก และบางที่เนี่ยมันก็ไปอยู่ในเขาเรียกว่า flood plain นะครับ หรือทางระบายน้ำ อันที่สามนะครับ อาคารชลประทานบางแห่งเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่เต็มศักยภาพนะครับ เพราะว่าเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยอย่างฝายเองนะครับ ความยาวเนี่ยเราก็ออกแบบ return period นะครับ เมื่อสมัยก่อน แต่ตอนนี้ฝนมันมาสองเท่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาคารเขาเรียกว่า over design นะครับช่วงนี้ อันที่สี่นะครับ เกษตรกรหรือกลุ่มผู้ใช้น้ำไม่ปฏิบัติตามแผนจัดสรรน้ำ อันนี้ก็จะมีการแย่งน้ำเกิดขึ้นนะครับ มีความขัดแย้ง เพราะฉะนั้นก็จะมี กลยุทธ์นะครับในการเขาเรียกว่าการมีส่วนร่วม อ่างเก็บน้ำนะครับไม่สามารถเก็บ กัก ปริมาณน้ำท่าทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นได้นะครับ เนื่องจากความจุไม่เพียงพออ่านะครับ อพอไม่สามารถเก็บได้ก็มันจะต้องเร่งการระบายนะครับ พอเร่งการระบายท้ายเขื่อนนะครับ ลงระบายมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมนะครับ บริเวณท้ายเขื่อนได้ ทีนี้นะครับ พวกนี้ก็ต้องมีในเรื่องของแผนการเตรียมความพร้อมนะครับ การเตือนภัย การอพยพ การทำความเข้าใจ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราต้องใช้เขื่อน เราต้องก่อสร้าง เขื่อนที่มีปริมาตรเยอะๆอาจจะใช้งบสูงแบบนี้นะครับ อันที่หกก็คืออิทธิพลจากน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ก็เป็นผลนะครับทำให้การระบายน้ำอาจจะติดขัด หรือว่าน้ำเค็มลุกล้ำเข้ามานะครับในช่วงฤดูแล้ง นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องคอยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ ทีนี้มาดูนะครับการจัดลำดับความสำคัญนะครับของการจัดสรรน้ำนะครับมีอะไรบ้างนะครับ อันหนึ่งก็คือให้เรื่องของการอุปโภคบริโภคก่อน นะครับ อันนี้โดยคณะกรรมการลุ่มน้ำนะครับสองในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศ บางครั้งมันต้องมีการระบายน้ำนะครับ เพื่อผลักดันน้ำเค็มนะครับ อันที่สามการบรรเทาสาธารณภัย สี่จารีตประเพณีนะครับห้าคมนาคม หกเกษตรนะครับเจ็ดอุตสาหกรรม แปดพาณิชย์ เก้าการท่องเที่ยวนะครับ ในที่เกี่ยวกับของกรมชลก็จะมี หนึ่ง สอง หก เจ็ด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปริมาณน้ำต้นทุนนะครับ ก็จะมีในเรื่องของประเภทที่หนึ่งอุปโภคบริโภครักษานิเวศการเกษตรนะครับ ทีนี้ การใช้น้ำประเภทที่สองประเภทที่สามนะครับ ประเภทที่สองเนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการลุ่มน้ำนะครับ ประเภทที่สามก็คือ เห็นชอบโดยคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.นะครับ ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ประเภทที่สองที่สามก็คือประปาผู้ได้รับสารสัมปทานจากรัฐนะครับ ผู้ได้รับ อนุญาตตามมติครม.นะครับ อุตสาหกรรมนะครับ เรามาดูนะครับ ผู้ใช้น้ำประเภทที่หนึ่งนะครับ ก็คือผู้ในเรื่องของอุปโภคบริโภครวมถึงการประปาการรักษาระบบนิเวศการเกษตร ประเภทที่สองและก็สามนะครับ ใช้ในกิจกรรมประปา ผู้ได้รับสัมปทานนะครับ อย่างพวก East Water อะไรพวกนี้นะครับ ผู้ได้รับอนุอนุญาตตามมติคณะรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับ ผู้ใช้น้ำรายใหม่นะครับ ทีนี้ ไอ้สองกับสามนะครับ เราดูตรงนี้นะครับ ประเภทที่สองก็คือการใช้น้ำนะครับ ไม่เกิน สามร้อย สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ เพื่อการอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวผลิตไฟฟ้าประปานะครับ ประเภทที่สามก็คือขนาดใหญ่หน่อยนะครับ ก็คือเกิน สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ หรือการใช้น้ำที่ส่งผล ให้สมดุลทรัพยากรน้ำเปลี่ยนแปลงไปจนกระทบต่อการบริหารจัดการน้ำ อันนี้ก็ต้องเป็นบอร์ดใหญ่นะครับ ในการที่จะอนุมัติ นี้นะครับ การบูรณาการยก ระดับนะครับ การมีส่วนร่วมในในเรื่องของในด้านองค์กรนะครับ ก็จะมีในสทนชนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นหน่วยงานนะครับ เข้ามากำกับ ดูแลนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ กรมชลก็จะเป็นหนึ่งนะครับ ในในหน่วยงานที่ถูกกำกับนะครับ โดยสทนชเนี่ยจะมีสำนักงานทรัพยากรภาคน้ำ หนึ่งถึงสี่ นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ผู้ใช้น้ำนะครับ มาทางผ่านทางโครงการชลประทานจังหวัด โครงการชลประทานจังหวัดนะครับ งบต่างๆเนี่ยต้องผ่าน อนุกรรมการลุ่มน้ำจังหวัดนะครับ แล้วก็สำนักงานชลประทานก็ส่งไปที่เลขาคณะกรรมการลุ่มน้ำนะครับ ไปที่คณะกรรมการลุ่มน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการบูรณาการนะครับ มาดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการบริหารจัดการน้ำนะครับมีอะไรบ้างนะมีเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้นะครับเราไปกรุ๊ปดูนะครับว่ามันจะมีในส่วนของอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกี่ยวกับน้ำฝนนะครับก็จะมีกรมอุตุฝนหลวงจิสด้านะครับ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แห่งชาตินะครับสวทชอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของอุทกวิทยาการวิเคราะห์น้ำฝนมรสุมต่างๆนะครับ ในส่วนของน้ำท่าการบริหารในอ่างก็จะมีของกรมชลการไฟฟ้านะครับอย่างกรมชลการไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการบริหารจัดการด้วยกันนะครับอย่างเช่นเขื่อนบางลางนะครับจะปล่อยน้ำมาที่เขื่อนปัตตานีที่อยู่กรมชลก็ต้องมีการประสานงานกัน นะครับ กรมพัฒนาที่ดินนะครับพวกกรมเจ้าท่ากรมแผนที่พวกนี้ต่างๆนะครับกรมโยธาก็จะเป็นในเรื่องของน้ำ คุณภาพน้ำนะครับก็จะมีกรมควบคุมมลพิษ กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งนะครับกรมอุทกศาสตร์ แล้วก็ในเรื่องของการป้องกัน ช่วยเหลือฟื้นฟูนะครับก็มีสำนักนายกสำนักงบนะครับอันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับอันนี้ก็ต้องทำงานบูรณาการร่วมกันนะครับ ในส่วนของกทมอะไรพวกนี้จะอยู่ในเรื่องของ การบริหารจัดการน้ำกทมเขาก็บริหารจัดการน้ำในเขตกทมของเขา ทีนี้มาดูนะครับในเรื่องของการพิจารณาขอใช้พื้นที่ป่าสงวนนะครับ ถ้าเป็นอุทยานเขตรักษาพันธุ์พืชนะครับนะครับ ถ้า หนึ่งถึงห้าร้อย ไร่นะครับจะต้องทำ ไอ อี อี นะครับทีนี้มาดูว่า ไอ อี อี คืออะไรนะครับก็คือรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นนะครับ ถ้าห้าร้อยไร่ขึ้นไปก็ต้องทำ อี ไอ เอ นะครับก็คือรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ เสนอต่อกรมกรมอุทยานนะครับแล้วก็คนที่อนุมัติก็คือคณะกรรมการ ตรวจเล่มของกรมอุทยานนะครับมันก็จะเสนอเป็นทอดๆไปลุ่มน้ำชั้นหนึ่งนะครับ หนึ่ง เอ หนึ่ง บี ต้องทำ อี ไอ เอ นะครับเสนอต่อคชกนะครับ แล้วก็ เสนอต่อกกจุดลวจุดนะครับเสนอคอรมนะครับ เพิกถอนนะครับ โดยที่ ต้องขออนุญาตมาทางกรมป่าไม้นะครับ ป่าโซน C นะครับก็จะมี หนึ่งถึงห้าสิบ ไร่นะครับทำ อี ซี นะครับก็คือรายงาน รายงานการ ข้อมูลสิ่งแวดล้อมนะครับ checklist นะครับ อี ซี ไอ อี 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 ไอ เอ นะครับ หนึ่งถึงห้าสิบ ทำ อี ซี ห้าสิบเอ็ดถึงห้าร้อย ทำ ไอ อี ห้าพัน ไร่ขึ้นไปทำ อี ไอ เอ นะครับ ถ้าน้อยๆก็ไปทางกรมป่าไม้นะครับ ถ้าถ้าเยอะๆหน่อยก็มาคชกนะครับ แล้วก็ไปตามลำดับนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคชกคืออะไรนะครับคชกก็คือคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิเศษ ผู้ชำนาญการพิจารณารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับกกจุดลวจุดก็คือคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ทีนี้ก็จะในเรื่องของมาตรการควบคุมน้ำเค็มนะครับ ก็ต้องมีการวางแผนการระบายน้ำอะไรแบบนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับของน้ำเค็มเนี่ยนะครับจุดไฮไลท์นะครับก็คือว่า เราต้องมีการระบายนะครับอย่าง ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ ก็ต้องมี เกณฑ์การระบายน้ำนะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ในการควบคุมน้ำเค็มนะครับจะอยู่ที่ถ้าสำหรับการ ทำประปานะครับประปาเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กรัมต่อลิตรนะครับ แล้วก็จะเฝ้าระวังที่ ศูนย์จุดสองห้า กรัมต่อลิตร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการเกษตรนะครับก็คือความเค็มไม่เกินสองกรัมต่อลิตร นะครับในเรื่องของน้ำเค็ม ทีนี้เพิ่มนิดนึงนะครับก็คือค่า บี โอ ดี นะครับบอกอะไรนะครับก็คือบอกถึงคุณภาพน้ำที่ตรวจสอบว่าเป็นน้ำดีหรือน้ำเสียถ้า บี โอ ดี มากกว่าร้อยนะครับถือว่าเป็นน้ำเสีย นะครับส่วน ดี โอ นะครับก็คือปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำนะครับ ถ้า ดี โอ มากกว่าหรือเท่ากับสามมิลลิกรัมต่อลิตรขึ้นไปนะครับ ถือว่า ออกซิเจนมากก็คือน้ำดี นะครับ เหมือนที่บอกนะครับน้ำที่เราตรวจสอบนะครับเป็นน้ำดีหรือน้ำเสียออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำ นั้นมีมากหรือมีน้อยนะครับถ้าในน้ำนั้นมีปริมาณออกซิเจนมากกลุ่มจุลินทรีย์ ที่ใช้ออกซิเจนเป็นหลักในการดำรงชีพและย่อยสลายของเสียก็เจริญเติบโตขยายตัวได้ดี ส่งผล ส่งผลดีต่อระบบบำบัดน้ำเสียและ บ่อบำบัดน้ำเสียนะครับก็คือถ้า ดี โอ มากนะครับก็ส่งผลให้คุณภาพน้ำดีนะครับ ดี โอ มาก ถ้า ดี โอ ต่ำ บี โอ ดี ก็จะสูงนะครับพอ บี โอ ดี สูงก็คือน้ำก็จะเสีย นะครับถ้า บี โอ ดี ต่ำมากๆนะครับ พี เอช ก็จะลดลงอ่านะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับเห็นไหมเราจะมีการเติมออกซิเจนนะครับพวกกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับเติมออกซิเจนเข้าไป นะครับเพื่อให้ บ่อบำบัดอะไรพวกนี้นะครับสามารถที่จะ บำบัดจุลินทรีย์ได้นะครับอันนี้ก็จะอัปเดตนะครับในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับก็น้องก็ไปทบทวนในคอร์สนะครับ หนึ่งนะครับทบทวนวิดีโอนะครับในเรื่องของทฤษฎีนะครับอันที่สองก็คือทบทวนในเรื่องของข้อสอบเก่านะครับ หรือข้อสอบนะครับที่เราอัปเดตไปนะครับพยายามทำ short note นะครับ short note ก็ มันเอามาทบทวนนะครับก่อนสอบนะครับเป็นการสรุปของเราแล้วก็ขออวยพรนะครับให้น้องสอบรับราชการนะครับในใน กรมนะครับกรมชล นะครับ ผมก็อยู่กรมชลนะครับก็ถือว่าขออวยพรนะครับให้น้องเนี่ยที่อยากเข้ากรมชลนะครับขอให้ประสบความสำเร็จสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ